สวัสดีค่ะ หมอทราย แพทย์หญิงบุญธิกาสิทธิเนศกุลนะคะ เป็นวิสัญญีแพทย์ค่ะ หมอจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ แล้วก็ได้รับวุฒิบัตรวิสัญญีวิทยาค่ะ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับวิสัญญีแพทย์นะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันเรียกว่าคุณหมอดมยานะคะ หน้าที่ของวิสัญญีแพทย์นะคะ เราก็เริ่มตั้งแต่ประเมินผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูแลผู้ป่วยในห้องผ่าตัด โดยหน้าที่เลยเราจะดูแลสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ความดันโลหิตและออกซิเจนนะคะ ที่ The Young Clinic ค่ะ ให้บริการการดมยาสลบ โดยวิสัญญีแพทย์ทุกเคสนะคะ แล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดการผ่าตัดค่ะ ในทุกๆเคสนะคะ ที่จะมาดมยาสลบเนี่ยหมอก็จะขอข้อมูลผู้ป่วยล่วงหน้าเพื่อมาศึกษาก่อนทุกๆ ครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนัก ส่วนสูงโรคประจำตัวหรือว่ายาที่ใช้ประจำค่ะ ส่วนตัวของหมอเองนะคะ หมอก็จะมาถึงคลินิกเนี่ยล่วงหน้าประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนการดมยาสลบเสมอนะคะ เพราะว่าหมอก็จะได้พูดคุยกับคนไข้นะคะ หมอเข้าใจค่ะว่าคนไข้ทุกคนที่จะมาดมยาสลบเนี่ยจะมีความกังวล มีความตื่นเต้น และมีความกลัวการดมยาสลบอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ก่อนที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะให้คนไข้ได้ซักถามนะคะ และเพื่อสร้างความคุ้นเคย และสร้างความมั่นใจให้กับคนไข้นะคะ ให้เขารู้ว่าเรานี่แหละจะเป็นคนดูแลเขาเองตลอดการผ่าตัดค่ะ และสำหรับหมอแล้วนะคะ ความปลอดภัยของคนไข้มาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ